สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีตอนสายๆ พี่น้อง พี่ เอามาพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนอ้อยพี่น้อง โอ้ย ไปเหยียบเด้อ มันออกหน่อแหละ อันปลูกก่อนนะ ฝนตกพี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนตกมาแล้วกับ มื้อนั้นน่ะ มันเปียกมันชุ่มมาแล้วแถวนี้นะ อ้อยที่ปลูกไว้ก่อนมันออกหน่อเบิดแล้ว ก็เลยได้โอกาสปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง
หวานแหละ
คันบ่หวานก็บ่ต้องปลูก ปลูกไม่ใช่ผ้า
เด้นั่น ผ้าทั้งนั้น
ตัดสองตาสามตาพอดี
เออ เออ ท่อนยาวๆ โลด ท่อน ลำหนึ่งตัดสามท่อนก็ได้ มื้อนั้นน่ะข้อยปลูกน่ะ ข้อยปลูกทั้งลำเลยเด้ ข้อยถมยาวเลย บ่ได้ตัดเป็นท่อน
ถิ่มลงโลดบ่อน
เออ เนี่ยเด้ มันออกหน่อไว้แล้วนะ
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เป็นจังได๋เจ๊แหล่ เมื่อคืนนี่ม่วนอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
จักม่วนบ่ม่วน วงดนตรีเขาจนเลิก จังได้มา
เขาได้ลาว่าจังมา
ทั้งม่วนทั้งเมานางว่า
ทั้งปวดแขนทั้งปวดขา
สบายดี สบายดี
เอา
สบายดีพี่น้อง มาปลูกอ้อยนำกันเด้อ
เอาปลูก ปลูกซะแล้วบ่ให้กินน้ำเด้อ บ่ยาย อันลำหนึ่งอะตัดประมาณสามก็ได้
มันก็ออกอยู่นะอันนั้นแล้วนะตาอันนี้นะ
ตัดให้สามท่อน
ตรงนี้นะมันเป็นดินทรายและเป็นคูเก่าพี่น้อง บ่มีแล้วบ่ไถ มันอันดินมันล่มมันบ่ได้แน่นเนาะ มันยังเป็นคูอยู่ หญ้าก็ยังบ่ทันได้เกิด แต่ว่าทางตรงนั้นน่ะ ที่แห้งๆ สิไถใหม่อยู่
ตัดจักท่อนนะแม่ลำหนึ่งน่ะ
สาม ถ้ามันสั้นก็สอง
ถ้ามันสั้นก็เอาสอง
มาแล้วก็กินก็ลอกลงห่างๆ กัน มันออกอยู่ดอก มันชุ่มกันนะ
อันตัวที่บ่มีปลูกก่อนน่ะ ออกหน่อไปแล้วเด้ เห็นบ่ ปลายมันก็เสียบติด อันนี้หน่ออ้อยเด้นี่
มันน้ำตาย มันมีน้ำหล่อเลี้ยงในลำของมัน
นี่ อันนี้คือหน่ออ้อย มันออกแล้ว
นอนลง
นอนลง
บ่แม่นสิเสียบคือมัน เออ
นอนแล้วก็จะสินอน
เสียบมาแต่กก ตอนมาแต่กก
มันออกหลายแล้ว อุ้ย เมื่อเขาเหยียบหน่ออ้อยดิ
ระวังเด้อ
นี่ อันนี้นะคือหน่ออ้อย พังไว้แล้วมันออกเบิดแล้ว
ย้ำมาอีก มันห่างกันแน่ ห่างมาอีกก็ได้ แล้วมันออกคู่ตามันก็สี่ได้
ฮะ
สี่แล้วค่ะ แล้วเขาก็แตกเกาะของเขาอีกเป็น
เออ ปลายมันเด้
ปลายมันก็เสียบไว้แถวนี้แหละ เสียบไว้ ซิมเบิ่งแล้วหวาน นี่เด้ วางตามคูที่ขุดนี่
ไปอันไว้เสียบมันไปดีกว่า
ตามร่อง
เออ ตามร่องนั่นแหละ เพราะว่าเวลามันอันนั้นก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบอีกทีหนึ่งเพิ่นว่า เออ วางลงโลด วางห่างๆ ห่างๆ ไปจุดไปจุดไป เอายำมาอีกห่างๆ
มันยาวได้สะเนี่ย ตัดอีกอยู่
แล้วมันสิกระเทิน
มันจะตาบ่ตัดก็ได้ ก็มาถิ่ม
โตหักตัดกระเทิน
วางไปโลด เดี๋ยวมันออกหน่อเองดอก ไปหาเหยียบหน่ออ้อยเพิ่นเด้อ
ได้ปะ
มันออกหน่อหลายแล้ว
จ้า อันน่ะใส่ขี้ฝา ไม่เชิญเป็นได้ขาย
ขายบ่
ย่าเจ้าขายได้ซะ
ขายให้ไผ
สวรรค์ไปเยี่ยงตั๊กแตนมาคืนได้หลายเพิ่นว่า
ข้อยเลยบ่ได้ไป
ข้าแต่ไปบุญเพิ่น
ไปบุญ
ข้าแต่ไปม่วน
มื้อแลงละบ่าวบ่อยู่ปะ
เอามาคืนนี่กะมีลำเรื่องในบ้าน
สิมา
นี่นะ มันนาคำนนนี่มี
แม่นบ่
เออ เขาจ้างมา
บุญบ่
จักบุญหยังเขา เขาจ้างมาทางว่าตั้ง 100,000 พุ้นใด จักลำเรื่องมาทางใด
จักเด้ บ่ฮู้เลย
คืนนี่มันได้แท้ มันลำเรื่องมันลำแต่คืนบ้าน
อ๋อ อีแม่น่ะบ่ฮู้
เออ มันลำ
โอ้ย ฉันข้อยก็บอกนะแม่
ลำเรื่องนั้น
โอ้ย ไปก็บ่มีหม่องนั่งดอก
คิดว่าเราบ่ฮู้เฮ้ย
โอ้ย มันเปื้อน
มีแต่ขี้ตมมื้อนั้นน่ะ ไผไปก็บ่มีหม่องนั่ง
สิว่าเมื่อคืนนี่ยังมีแต่ขี้ตม
ขนาดฝนบ่ได้ตกเนาะ
เขาเจ้าจึงบ่ได้ใส่เกิบ ย่างตีนปาตีนแต่ละคนนั่น หัวควันตีนกันนั่น ขี้ตมเนี่ยกันพอดี
อันฝั่งนี่นะมันเป็นดินทราย มันสิติดไวอยู่ แต่ว่าฝั่งนั่นน่ะ มันเป็นดินแห่เบิด ดินหินแห่
เอ้า ปลาวันนี้มันก็แห้งแล้ว มันสิออกบ่ จะทมไว้ บ่แล้วก็แบ่มึงได้สิมาแห้ง
อย่านะ
ว่าจะว่าขายอีกเมื่อวาน
เมื่อวานไปกินมื้อเช้านี่บ่
มันไปเนาะ แคนมันก็ลง
บ่วาน
พอได้ไล่
ว่าในตอนช่วงเราไปบุญเนาะ
แคนมันก็บ่ได้ อันเด็กมัน
ใช่คือของงัวนี่นะ ป้องป้อง คือของควายนะ บ่ได้ยินให้มัน
สรุปแล้วก็สิปลูกให้แบ้เจแหล่กิน
แม่น บ่มีแนวกิน
หมากกะทันบ่าวหมีนะกำลังงามไปกิน นี่โป่งไม้กำลังงามอีกว่าเมื่อวานไปกินเบิดอีกแล้ว
กำลังเป็นดอก
เหี่ยนแกกแซก หมากกะทันเด้กำลังเป็นดอก
มันจืด ก็มันเป็นหยังมันจืด
ถ้าได้ตกปลูกหมากกะทันในงูแบะกินเลยสู้เอ้ยเลี้ยงแบะต้องปลูกหมากกะทัน
โอ้ย ว่าหลายพี่น้อง มื้อนั้นนั่นมันแดดโพดแดดโพ แบ้นางตายกันเดียวเขาเฮกันเบิดเฮือน
นางว่าสิไปเอามาใหม่อีกอยู่ค่ะ พอเรื่องบัดนี้นะ
มื้อนั้นนะ
แบะนี่เป็นราคาบ่วะ
ตัวหนึ่ง 2-3 พัน 3,000
และพอได้ยินจะสั่งลูกชายไว้ว่าเบิ่งแบ้นั่นสู้ก็สิไปกินดอง
เออ
บ่แล้วพากันหนีเขาเมือบ้าน
ข้อยคิดว่าแล้วเขาสิไปถ่ายคลิปนำเจ้า
ถ้ายังบ่เห็นหน้าตั้งหลายมื้อ พากันไปเล่นเซย จักไปทางใด
อย่าไปซับ
สิบ่ตายนะ ขนาดคนอยู่ในโฮมก็ยังสิตาย
ของจำนี่เนาะ เขาออกมาแต่บ้านนะ กับสวอนนะ มาแต่บ้านนะ
มื้อนั้นน่ะแบ้นางผูกอันนี้ละสองโต ตายตัวหนึ่ง มันฮ้อนแดด
บ่ได้ย้อนหยังนะ
ไปเล่นเซยอยู่
โอ้ย ผู้ไปก็ไป มาสายแม่มันก็บ่จักมา
ข้อยถ่าก็บ่เห็นเบิดมื้อ
บ่ ปกตินะเขาสิบ่ไปใช้คันบ่กี้มาเขาก็อยู่เที่ยง
เขาเลยหนีมาเล่นบ้านมา
เขาก็ได้โอกาสได้แม่บ่อยู่เนาะ
ปลูกอ้อยพี่น้อง เออ ก็เสียบตั้งแล้วไง เนี่ยปลูกห่างๆ ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีก บ่ฮอดเดือนก็แตกยอดแล้ว ที่บ่มีปลูกยังบ่ทันพอเดือนซ้ำ แตกหน่อเบิดแล้ว
โอ้ นับเงินนับเป็นกระสอบผมว่าวะ เหยียบอันนั้นมันหัก เหยียบท่อหัก ก็อาบน้ำดอกวะ อาบน้ำจับปาก
แต่ว่ามันขุดบ่เบิดก็เริ่มแตกยอดเบิดแล้ว
เมื่อยแล้วเลย แต่ห่าง
ก้าวมันแดดแล้วก็หดน้ำมันเล่น หดพวกมันอัน
โอ้ย บ่หดได้อ้อยนะ
จงไว้เขากินได้ครึ่งนึง
เพื่อมันสิเหี่ยว
ไปเมื่อคืนนี่ไปพ้ออัน FC ซีมอนพรชัย ไปเพื่อนพวกแวบแวบเอิ้นเจเล่เจเล่ อ้าว ใช่นี่วะ อันนี้เปิดโทรศัพท์ให้เบิ่ง
คนดังจังซั่นแหละ ไปไสก็มีคนทัก ดีแต่เขาบ่ทักยืมเงิน
คันทักยืมเงินจงใช้สิบ่ได้ถือกันอยู่เนาะ เอิ้นก็สิบ่ได้ค้าน
เอาปลูกซีมอนปลูก เดี๋ยวซื้อเครื่องปั่นอ้อยมา ช่วงฮ้อนๆ นี่แหละ เดือนมีนาเมษานี่
เมื่อยเลยคน
มันดินทรายแล้วมันดินหล่มพร้อม ก็เลยบ่ไถ
ปลูกแซวๆ ให้บ้าน
ข้อยสิเอาเครือมันมาปลูกสลับอันคูมันอยู่ เพราะว่าข้อยเอาเครือมันม่วงมา
ต้งเลย มาปลูกซื้อก่อน
อิหยัง
มัน
มันน่ะมานานตายคือกันกับอ้อยนี่
โอ้ย ทางเทิงเขาปลูกก่อนแห้งเขียวไปละ
อ้าว เขามาบุญเนาะ ไปทางไหน
ปลูกห่างๆ ไปแล้ว แล้วมันก็แตกก่อ ก่อหนึ่งก็เป็น 10 พุ้น
ซ้ำนี่ยังว่าบ่ได้ห่างได้นี่นะ บัดขึ้นนี่
เออ
คุ้มกัน
มาวันเช้านี่
เลย
มาตี 3 มาบัดเดือนแจ้งเนาะ บ่หยังกะย่าง
มาสัมภาษณ์
วางเป็นท่อนเป็นท่อน แต่ซุมปลูกก่อนน่ะออกหน่อหมดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง หน่ออ้อย ปลูกยังบ่ทันพอฮอดเดือน
มันจะหาบ่เห็น
โอ้ย กำลังปลูก ทั้งนี้พากันนั่งกินเบิดล่ะ
ซีม ซีมบ้องเฮ้ย คันบ่หวานน่ะบ่ต้องปลูกให้มันเมื่อย
บ่หวานยังไง เขาอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพง
หวานได
กรอบพร้อมเนาะ
ลำมันแข็ง
มันกรอบ กินมันหันเด้ พ่อเอามาลากระถือผ้าเขามากินมันหัน
ปรีชอบออกใส่ละ
เขาเจ้าปั้นนะ เขาเจ้าบ่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะ
โอ้ย มันหวานล่ะ
อ้อยเพิ่นใส่น้ำตาล
เขาพักผ่อน
แต่ก็คันเขาบ่อยากได้หลายนะ เขาต้มน้ำตาลเลย ปั้นอ้อยน้อยหนึ่ง
มาแต่กับบ่าวมีร้อยเดียวนี่กับทั้งบ้านอุดมไส้อื้อลงมาอีก
เอาหวานจาง
ไปอีกเขาก็ได้
บ่ ถ้ายามฝนมันสิบ่ค่อยหวานได้ ยามแล้งมันสิหวานเนาะ
อ้อยนะมันสิหวานยามแล้ง
ปีที่แล้วนี่ปลูกช้าโพดพี่น้อง มันก็เลยอันขึ้นช้า
มันงามไหม
โอ้ย ทางเห็นบ่ ทางเขาปลูกอ้อยมันเพียงแอวแล้วป่านนี้นะ
ปลูกอะ
เออ เขาปลูกแต่หัวปี พอฝนตกมันก็สามารถใหญ่ขึ้นเลยเด้
บ่มีมาเขาชวนอ้อยช่วยฝนแล้วมันแดด
เอามื้อนี้พัดแดดเด้อพี่น้องจ้า เอายายรวยเพิ่นมานะ พายายรวย
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็น้ำห้อยมาเลยเนาะ
จักไปเลาะหาเห็ดบ่ได้ก็โห่ขึ้นมา
สรุปหวานเจแหละ
หวาน หวานอันนี้หวานจน
เห็ดคนข้างน้องมางามรับกกกระเต้า
เดี๋ยวได้ซิมแน่นอน ในไวๆนี่ สวรรค์ว่าสิไปซื้อเครื่องปั่นอ้อยมาอยู่ หากบ่ซื้อจักเทื่อ
จักได้ยินแต่ว่า โอ้
ปลูกแล้วจังไปมันเหลือซำใดจังปั่น
ต่อกุกซี่มองเดือนหน้า
เหลือ เหลือ มันบ่ได้เปลืองดอก พูนยังบักหลายๆ
เช้าว่าจะในมื้อในมื้อแหละ
ใบยอดมันคืออันนั้นน่ะ
มันเป็นหยัง
มันคือซื่อๆจ้ะ
ให้มันเด่นได้จ้ะ
มันก็บ่แตกคือจูพังอะ ก็บ่แล้วเห็นบ่มีตาบ่ ถอดมันก็เฮิงยอดมันนั่น มันก็ถอด
ถอดมันโป่งหักแล้วมันจะสีกระลาดขึ้น
นี่เนี่ยสิปลูกเบิดแล้วแถวนี้นะ แต่ว่าทางพุ้นน่ะมันหินสิปลูกอยู่บ่พุ้น
บ่ ปลูกฮอดตรงนี้ ถ้าจะปลูกก็มาไถเบิ่งซะก่อน
ไถใหม่คันสิปลูกทางนั้น ทางนั้นน่ะมันมักหินหลายโพดพุ้น
แถวนี้มันแปนเลย
นี่ คันปลูก ปลูกทางนี้นี่ เนาะ ปลูกทางนี้นะ ไถใหม่ตรงนี้นะ ทางไอ้โซนทางนี้นะมันดินทราย ปลูกหญ้าคือบ่เห็นงามเด้
โอ้ย ในไผ่ซุ่มโลดนี่เท่ารุ่นนี่
อยู่ท่วมอ้อยบ่ทันออกแล้วแบบมันออกยอดอ้อยมันก็หาได้อันนี้ต้องจูบ
ซุ่มโลดแล้ว
นี่เนี่ยซุ่มแล้วก็ฝนตกแล้วก็ปลูกหมากถั่วหมากแตง
งามซ้ำสิงาม นี่ มันคือหลายมันผลเลย
แต่ว่าตามมันคูมันบ่มีสิเอามันมาปลูก
มันอีหยังเฮ้ยเอาดินน่ะลง
มัน
มันจังบ่ลาม
มันยังจะยันบ่ขึ้นบ่ บ่มีน่ะเบิ่งแน่น่ะยอด
มันน่ะ บาดมันยามมันน่ะมันเครือมันหลายสิได้มันโผล่ยามฝนน่ะ
คือเสียวว่ะจับ
บ่ อันเครือมันม่วงเอามาแต่คลอง สิมากะเอาเครือมัน แล้วเข้าแล้วก็สิปลูกหั่นเด้ เอาพันธุ์มัน เพราะว่าพันธุ์มันม่วงบ่มี
โอ้ย อย่าพามาปลูก มันกระแดงแดด มันพ้นทางกระตกจำกระแดดไม่เหี่ยว
เหี่ยวได้ แผนกโคตรเฮาก็มีอยู่
ใช่แหละ แผนกโคตรก็บ่มีเวลามาโฮด
โอ้ย แผนกโคตรกับขนาดแห้งไข่แหละบ่
ขนาดไปแล้วยังเห็นใจเลยนะ ค่อยๆ
เบิ่งเลย บอกเขาว่ามันเป็นน้ำใดเนาะ
มันเป็นน้ำได้แหละ มันหัวไหล
มื้อนั้นมาหดแล้ว เพราะว่าฝนตกเอิดเอิดมา
ได้มาแล้วก็เป็นดังปอกปอกนะฮะ ไหลจะล็อกจะล็อก
เอา
มันหัวมาพี่ น้ำนะ ท่อน้ำแตก
นั่นๆ มันอันนะ แตกสองอันนะ เดี๋ยวไปมัดใหม่
นี่ อาสิ
มันบ่แห้ง เรื่องของเรื่อง
ผังท่อ PVC มาจากเฮือนอ้าย พี่น้อง พู้นเฮือนอ้าย
อ้าว มันคือบ่ออกใส่ถังลงนะบ่ มันคือค้อนค่ะ
ค้อนซื่อๆ แล้วกันขุดมันยังบ่ได้ออก ยากนั่นแหล้ว
เอามาแต่ไดเฮาง่ายกว่าบ่จักหากระไดเฮาใกล้กว่าบ่จัก
เอ้า น้ำเจ้าแห้งก็ได้เจละเจละ
เจ้าเบิด
นี่ของกูนะใกล้ๆ นี่ คันมีสายยาง
เนาะ ของเจ้าแห้งบ่ปะ
ว้าย
เอาแล้วของพอดีคือแห้ง
เอาสรุปพากันมาปลูกอ้อยแล้วมานั่งกินอ้อยนี่ฮะ
เออ มันแดดเนาะ
แซ่บอยู่ซิมอนพรชัย แซ่บแล้ว บัดสวรรค์เปิดอันฮ้านขายน้ำแล้วไปซื้อเด้อ ไม่ให้กินฟรีนะจ๊ะ
ไปแล้วก็จะวันจะวันปัน
แต่ว่าจะลด
ห้ามเซ็นนำ
จะลด 50 เปอร์เซ็นต์
ตายเลย
จากแก้วละ 20 เหลือแก้วละ 10 บาท
อ้อยให้แน่
ข่อยฮู้เลยเจ้านะไปแหละ เจ้าแขกพิเศษเดี๋ยวถามสุดท้ายเลย
ปั้นน้ำอ้อยข่อยแน่เอาแล้วสิ
เขาเอิ้นว่าลูกค้าประจำวัน <laughs> VIP
VIP เซ็น
VIP เซ็น ตีนเด้มันแตกนะ ออกนอน
ออกไว้ มื้อน่ะค่อยปลูกนะ ยังฮอด 2 อาทิตย์หรือยังวัน
ฮอดแล้วประมาณ 2 อาทิตย์
ประมาณ 2 อาทิตย์ออกหน่อไปแล้วนี่
เริ่มแรกนี่ฮากเพิ่นแตกออกก่อน
แต่ว่าเนาะ ตอนตะกี้นะมันอันนั้นแห้งเนาะ
มันแดด
แดดแห้ง
ตอนนั้นนะมันแดดดินบ่ได้ซุ่มแต่ว่า
มันซุ่มไป โหด สิขึ้นไว้อยู่
โอ้ย น้ำลงมามื้อนั้น
โอ้ย น้ำท่วมเบิดแถวเนี้ยมื้อนั้น
อันลำอ้อยจนเป็นเอิดเตอร์แถว
แล้วก็ทูแน่แขวนะ
บัดหลังฝนเซานะ เขาก็เลยเอาขี้ดินมาใส่
กินอ้อยและแข้วขาวบอก
แม่นบ่
จักแล้ว
นี่แหละ อันนี้ก็มาวางรถนี่ นี่ นี่ และ
ใช่
อันนี้ค่อยขุดยังบ่ทันได้ถมนะนี่
วันนี้ปะโอ้ย หนังเสร็จบัวหนังระวังเสียง
โอ้ย เป็นหวัดนะกิน
อย่าไอเด้อเอ้ย ไอคู่มื้อนี่ผิดปกติเขาว่าแนวใหม่
อันเขาตัดขายนะ เขาตัดแค่อันสองตา
มองหนึ่งนี่โรคโควิดคักๆ เลย
ช่องนี้มัน
เป็นแห้ง
ลำใหญ่ปานนี้ลำอันตอนหนึ่งก็ได้หลายน้ำมัน
พี่น้องจ๋า มาในบ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า รอติดตามตอนต่อไปว่าอ้อยสิเกิดหรือสิตาย หรือว่าสิว่าอันปลูกไว้ให้แบ้เจแหล่กินก็บ่รู้ วัน
จังไรค่ะมันยังอ่อน
คันมันไปกินอ้อยอย่านะ
เนาะ ปลาแหละนี่บ่ได้
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี รอติดตามตอนต่อไป
สบายดีพี่น้อง ผูกไว้ที่ตรงนั้น